หลังจากที่บูมนอนเต็มอิ่มนะฮะ จาก The View จอมเทียนพูลวิลล่านะฮะ หลังจากนั้นบูมก็จะมาฝากท้องไว้ที่นี่เลยนะฮะ ที่ The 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 นี้เลย The Forest นะฮะ by The Sky ซึ่ง The Sky เนี่ยอยู่ข้างๆกันเลยนะฮะ The Forest เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของอาหารญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็เป็นอาหารไทย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมนูที่เนี่ยเขามีอะไรบ้างและที่สำคัญเลยนะจ๊ะทัดทาสทั้งหลายจ๋า เราสามารถนำเจ้านายสุดที่รักนะฮะหรือน้องหมา น้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงของเรานะฮะสามารถเข้ามาภายในร้านได้นะฮะที่สำคัญเนี่ยวิวของเขาเนี่ยโอ้โหฟรีวิวติดกับทะเลเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านในจะเป็นยังไงนะฮะที่สำคัญเนี่ยเราต้อง ดูแลรักษาสุขภาพและพลานามัยและสุขลักษณะนะฮะโดยการที่เราต้องใส่แมสก่อนนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยจ้ะไป คือวิวบรรยากาศดีมาก คือติดกับทะเลอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็นี่เลย โอ้โห วิวคือแบบดีมากๆเลยนะฮะ ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศนะฮะ ของ The Forest นะฮะ by The Sky นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่ามีมุมถ่ายรูปด้วยนะ นอกจากชิงช้า แล้วซึ่งที่พิเศษไปกว่านั้นคืออะไร สวนสวยมาก เดี๋ยวบูมพาเดินดูสวนปะ คือสวนเขาสวยมากอะ และไม่หมดเพียงแค่นี้นะฮะ มุมถ่ายรูปของเขายังมีอีกหนึ่งมุมนะฮะ โดยการที่ เราจะแบบฟรีวิวแบบฟรีวิวจริงๆ อยู่ที่ด้านบนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะ ฟรีวิวขนาดไหนจ้า นี่เลยนะฮะ เป็นฟรีวิวของ The Forest by the Sky นะฮะ สามารถพาน้องหมาน้องแมวมาถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะแม่แม่จ๋า นี่มา ไหนเราถ่ายรูปกันสิ
ความบังเอิญที่เราได้พบกัน ในคืนนั้นคืนที่ฝนโปรยปราย ความมึนเมาทำให้เราใกล้ชิดกัน โดยไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่เคยจะจริงจังกับใคร ไม่เคยจะแค่เรื่องความรัก แต่พอเจอเธอความคิดนั้นก็เปลี่ยนไป อยากนอนกอดกันตลอดวัน กายกันแบบนี้ตลอดคืน อยากเล่นบทรักกับ เธอในทุกเวลา
นี่นะฮะก็เป็นเมนูของร้าน The Forest นะฮะ by The Sky นะฮะบูมบอกเลยว่านี่เลยอาหารเด่นๆของเขาคือเป็นอาหารญี่ปุ่นนะฮะวันนี้ก็จะมีโอ้โหจัดชุด ชุดแบบว่าของปลาดุงปลาดิบนะฮะและที่สำคัญเนี่ยบูมบอกเลยว่าติดทะเลแบบนี้สดแน่นอนนะฮะและที่สำคัญเนี่ยยังจะมีอาหารเมนูอาหารไทยด้วยนี่ก็จะมีนี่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 เยอะไปหมดนะฮะไม่ทันนะฮะขออนุญาตอ่านโพยเลยแล้วกันนะคะ นี่นะฮะเมนูแรกก็จะเป็นข้าวแซลมอนนะฮะพันหอยเชลล์นะฮะหมูย่างน้ำผึ้งน้ำจิ้มแจ่วคืออันนี้ ไม่มีที่ไหนทำหรอกค่ะเอาสคริปต์มาอ่านอย่างเงี้ยนะคะมีที่ของบูมที่เดียวนะคะแล้วก็ยำแซลมอนสดนะฮะยำแซลมอนสดนี่คืออันนี้เลยจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเม็ดใหญ่ๆกินปุ๊บกินน้ำตามปั๊บนะคะปลากระพงทอดน้ำปลานะฮะเสิร์ฟคู่กับยำมะม่วงคือเมนูนี้เลยนี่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 ยำมะม่วงนะจ๊ะปลาก็คือกรุบกรอบมาก เดี๋ยวไม่เชื่อ อืม เด้นะฮะ ต่อไปเป็นสลัดปลาแซลมอนสดนะฮะนี่เลยเป็นสลัดปลาแซลมอนสดนะจ๊ะ แล้วก็ปูม้าแกะนะฮะตอนนี้ก็คือยังหาข้อสรุปไม่ได้นะคะว่ามันสรุปมันคือปูหรือม้าหรือแกะนะคะต่อไปเป็นเฟรนช์ฟรายราดชีสโรยหน้าปลาแห้งอ่า อันนี้นี่เองนะคะเฟรนช์ฟรายนะจ๊ะบูมบอกเลยว่า อร่อยตอนแหล ยังไม่ทันจับเฟรนช์ฟรายเข้าปากเลยอร่อยอ่ะตอแหล อ่ะต่อไปเป็นไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะคะเป็นแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยแซลมอนพันหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย ถ้าพันกับหน่อไม้ดองบูว่าไม่น่าจะเข้านะคะก็เลยพันกับหน่อไม้ฝรั่งมานะคะแล้วก็อันสุดท้ายคือ พิซซ่าหน้าทะเลนะคะ แบบนี้เลยพิซซ่าหน้าทะเลนะคะ แต่ถ้าพิซซ่าหน้าหมาก็คือไม่บูมกับหมูทะค่ะเพราะหน้าเหมือนกันมากตอนนี้นะคะมาเดี๋ยวเรามาชิมกันแต่ละเมนูเลยดีกว่าบูมขอเป็นอันแรก นี่นะฮะมา ดีมาต่อไปเป็นสลัดนะฮะเนี่ย เป็นแซลมอน นี่ฮะมิติใหม่แห่งการกินสลัด มา อืม เอ๊ะ เราลืมกินของเด็ดของดีที่ร้านนี้ได้ไง ต่อไปผมกินเป็นอันนี้นะฮะ อืม อืม เด้อ ต่อไปเป็นนี่เลย แซลมอนเอา อืม คือมันดีมาก ใครที่มาพัทยานะฮะ แล้วไม่แวะ The Forest by the Sky เนี่ย ถือว่าพลาดมาก เพราะอะไรบูมจะบอกว่าราคาอาหารที่นี่ตกใจ เพราะว่าถูกมากและสดมาก คือถึงเครื่องถึงผิงพริกน้ำจิ้มแจ่วยังถึงเครื่องอะแม่ บูมจะให้ดูราคา ราคาที่บูมกินไปอันนี้ด้วยแซลมอนพันหอยเชลล์ถ้าอยู่ในกรุงเทพหรือว่าที่บูมเคยกินมาจะอยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย อัพ ที่นี่อยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า บาท ถูกมาก และเมนูทุกอย่างเนี่ยบูมบอกเลยว่าไม่แพง อันนี้ไม่ได้ตอแหลจริงๆ เนี่ย เฟรนช์ฟราย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท แล้วแถมได้วิวโอ้โหบรรยากาศคือบรรยากาศคือวิวหลักล้าน อาหาร หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ไม่มีที่ไหนแล้วนะฮะ ใครที่กรุงเทพก็มาง่าย คืออยากจะแบบชิลๆ สบายๆ ผ่อนคลายสมองนะฮะ ก็บูมอยากให้มา ต้องมาจุดเช็คอินใหม่ เพราะว่าวิวที่นี่เขาก็สวยมากๆเลยนะฮะ วันนี้บูมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่นะฮะกับ The Forest นะฮะ by The Sky นะฮะ ที่เขาพระตำหนักนะฮะ บอกเลยว่า search Google มาง่ายๆมากๆ ที่จอดรถสะดวกสบายนะฮะ วิวราคาหลักล้าน แต่อาหารหลักร้อยค่ะ ยังไงนะฮะบูมก็ขอฝากติดตามด้วยนะฮะ เพจเทยกะทะนะฮะ แล้วก็รวมถึง YouTube แม่แม่จ๋าบูมฝาก Subscribe และกดกระดิ่งให้บูมหน่อยนะ ที่ช่องเทยกะทะนะฮะ แล้วก็ยังมี Twitter เทยกะทะนะฮะ แล้วก็ Instagram ของบูมนะฮะ แล้วก็ TikTok นะฮะ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะแม่แม่วันนี้บูมไปก่อนนะ เพราะว่าโหยมากหิวค่ะ